ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับเมื่อนี้มาพอกันแต่เช้าของวันที่สิบห้ามกราคมสองห้าหกแปดพี่น้องเป็นยังไงหนาวบ่น้อพี่น้องทางปุ่นทางพีทางใต้ทางต่ำพี่น้อง นะครับอยู่ว่าทางไทยทางลาวทางต่างประเทศเป็นยังไง หนาวคือทางพีบ่ นะครับ พี่น้องครับเมื่อนี้พ่อใจดีสิมาสรุปชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ สรุปสรุปชุดเต็มเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับ ส่วน ที่เคยชุดฟันธงบ่ได้ฟันได้อพี่น้องเด้อฟันธงไปฟันที่ ชุด วี ไอ พี ของพ่อใจดีได้อพี่น้องเด้อ ชุด วี ไอ พี คือเป็นของรายเดือนเนาะพี่น้องเนาะพึ่ง ครั้งแรกคลิปแรกพี่น้องเก็บรายเดือน เดือนละสองร้อยบาทชุด วี ไอ พี ได้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้าผู้ใดต้องการเข้าไปร่วม สนับสนุนพ่อใจดีนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี พี่น้องนะครับ ไอ ดี ไลน์พี่น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ได้พี่น้องเด้อติดต่อกันเข้ามานะครับจะได้เห็นชุดฟันธง เม็ดเดียว ตัวเดียว แขนแขนพี่น้องนะครับวิ่งตัวเดียวฟันให้คู่เดียวนะครับ บ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้อง นะครับ มีทั้งเบิดอยู่สี่ชุดพี่น้องสี่คู่แต่ฟันตัวเดียวพี่น้องนอกนั้นเป็นตัวกันตัวร่องสี่ชุดเท่านั้นสี่คู่เท่านั้น นะครับ พี่น้องสนใจ เข้าไปได้เลยพี่น้องรายเดือนเดือนละสองร้อยบาทเด้อ ไอ ดี ไลน์ แปดไอศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ได้พี่น้องเด้อ นะครับ ธนาคารกสิกรไทยหนึ่ง ห้า สี่ สาม เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ได้พี่น้องเด้อ นะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันซอย ทรงซอยอยู่ในพี่น้องนะครับอ่ะพี่น้องมาเบิ่งชุดเต็มพี่น้องวันนี้สรุปชุดเต็มที่แรกว่าสิลงไทยพร้อมไทยไปออกรัฐบาลไทยไปออกวันที่สิบเจ็ดพี่น้องพอดีได้โอกาสพี่น้อง เบิ่งชุดเต็มของพ่อใจดีให้เต็มจุเต็มใจไว้เลยพี่น้องนะครับเพราะว่า ลาวพัฒนาออกแล้ว เรามาเซอร์ไพรส์กัน วันที่สิบหก จัดให้พี่น้อง นะครับวันที่สิบหกจัดให้เลยพี่น้องนะครับเพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทยออกวันที่สิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ นะครับผู้ใดบ่อยากพลาดโอกาสเข้ามาเลยพี่น้องเข้ามาเลย ไอ ดี ไลน์ พี่น้องนะครับ ไอ ดี ไลน์ ชุด วี ไอ พี ของพ่อใจดี ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ได้พี่น้องเด้อจำกันไว้ดีๆพี่น้องอยู่หน้าจอนะแคปไปพี่น้องอ่ะพี่น้องมาเบิ่งชุดเต็มพี่น้อง ชุดเต็มของลาวพัฒนาพี่น้องพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อนะครับ พ่อใจดีพี่น้องสิบห้ามกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งบนล่างหกกับเก้าเด้อ นะครับ จับคู่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ครับ นะครับพี่น้อง ต่อมาพี่น้อง ของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบห้ามกราคมหกแปดคือมือนี้ได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้องวิ่งบนล่างสี่กับเก้าเด้อ จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ให้กำลังใจทุกสำนักเลยนะพี่น้องเด้อ นะครับแต่พี่น้องก็สิมี โชคดีโชคหมานพี่น้อง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งแล้วบ่กด บ่ติดตามบ่ เอ่อกดถูกใจนะครับบ่ถือเด็กได้ พี่น้องต้องเบิ่งและต้องกดให้กันพี่น้องนะครับเนาะ ให้กำลังใจกันพี่น้องแนวทางบ่ได้มาง่ายๆเด้นะครับ เอาพี่น้องตามต่อครับผม ตามต่อวันที่สิบห้ามกราคมลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างหนึ่งกับห้าได้พี่น้องเด้อ หนึ่งกับห้า จับคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่หนึ่งห้าพี่น้อง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องเด้อ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์บ่สร้างความผิดหวังให้พี่น้องแน่นอนนะครับ พี่น้องมีความสุขแน่นอนนะครับมื้อแรกนี้พี่น้องโชคดีโชคหมานแน่นอน นะครับ ตามต่ออีกหนึ่งอาจารย์พี่น้อง ปูสี่หนึ่งได้อพี่น้องเด้อ ปูสี่หนึ่งลาวพัฒนาเนาะมื้อแรกนี้ได้พี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างหนึ่งกับสี่พี่น้องนะครับจับคู่หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สี่หนึ่ง สี่สองสี่ห้า สี่เก้าพี่น้องนี่คือแนวทางของปูสี่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของเพิ่น สีเข่าหรือหลุดสิไปต่อหรือจังใดให้ติดตาม นะครับพิจารณากัน นะครับพี่น้องฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องนะครับผู้ใดต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี พ่อใจดีนะพี่น้อง กลุ่ม วี ไอ พี นะพี่น้องเด้อนะครับสำหรับลาวพัฒนารัฐบาลไทยห้าน้อยพี่น้องนะครับเข้าไปเบิ่งกันนะครับ เดือนละสองร้อยบาทพี่น้อง หนึ่งเดือนสองร้อยบาทเท่านั้น เนาะพี่น้องเนาะถ้าใครอยากพิสูจน์ อยากลองความแม่นยำ อยากเบิ่งสูตรเดินดี บ่มีพลาด เดือนละสองร้อยบาทเท่านั้น วี ไอ พี พ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ ไอ ดี ไลน์พี่น้อง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ได้พี่น้องเด้อนะครับเอามาตามต่ออีกหนึ่งอาจารย์พี่น้องนะครับ ปู่มงคลพี่น้อง นะครับปู่มงคลเด้อ วิ่งบนล่างสองกับสี่พี่น้องจับคู่สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ สอง สี่ หกพี่น้อง พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับชุดฟันธงไม่ได้ฟันเด้อพี่น้องเด้อชุดฟันธงไปฟันเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เด้อพี่น้องเด้อถ้าใครอยากพิสูจน์ว่าแม่นไม่แม่น เข้าไปที่ชุด วี ไอ พี พ่อใจดี Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับชุด วี ไอ พี นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ พี่น้องอยากลองความแม่น เชิญนะครับมื้อนี้อย่าพลาดพี่น้อง เข้ามากันพี่น้องเข้ามากันหลายๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยมื้อนี้สำหรับวันนี้นะครับฟันธง เม็ดเดียวพี่น้องนะครับผม เอาตามต่อครับ ปูทองพี่น้อง วันที่สิบห้ามกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปูทองวิ่งบนล่างสองกับหกด้วยพี่น้อง นะครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก ห้าพี่น้องนะครับ พี่น้องฟันธงชุดฟันธงไม่ได้ฟันเด้ออันนี้สรุปชุดเต็มสรุปได้แต่ฟันธงต้องเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นเด้อ ฟันธงประลองความแม่น พี่น้อง สูตรเดินดี พ่อใจดีสี่งวดติดพี่น้องนะครับสูตรเดินดีนะพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ก็คือบอกไว้แล้วพี่น้องนะครับ ไอ ดี ไลน์พ่อใจดีเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่พี่น้องนะครับ ธนาคารกสิกรไทยหนึ่ง ห้า สี่ สาม เจ็ด หก ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่นะครับ เอาฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนพ่อใจดีพี่น้องนะครับเอาตามต่อพี่น้อง ตามต่อครับ ปู่อุดรพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างลาวพัฒนา วิ่งบนล่างศูนย์กับหาได้พี่น้องจับคู่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หกพี่น้องนะครับพี่น้องอันนี้คือชุดเต็มได้พี่น้องเด้อ คือชุดเต็มบ่ได้ฟันให้พี่น้องคือเก่าแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง นะครับถ้าใครอยากไปดูชุดฟันชุดเน้นชุดเจาะ เน้นฟันเจาะพี่น้อง เข้าไปที่ วี ไอ พี พ่อใจดีได้พี่น้องเด้อ ลาว ลาวพัฒนารัฐบาลไทยฮานอยพี่น้องนะครับพ่อใจดีจัดให้ชุด วี ไอ พี ได้พี่น้องเด้อ ชุด วี ไอ พี พี่น้องไปต้องการเข้าไปก็คือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า สี่ได้พี่น้องเด้อนะครับจะได้เห็นแต่เฉพาะคุ้มเข่าคุ้มได้พี่น้องเด้อ จะได้เห็นเฉพาะเข้ากลุ่มเท่านั้นตัวฟันตัวเจาะตัวเน้นนะครับตัววิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับคุ้มเกินคุ้มพี่น้องบอกได้เลยว่าคุ้มเกินคุ้มพี่น้องนะครับ แนวทางมันก็มีเขามีหลุดพี่น้องนะครับอันนี้มันเป็นแค่สูตรสูตรเดินดีพี่น้องก็เลยเอาไม้พี่น้องเข้าไปอยู่ในชุด วี ไอ พี พี่น้องเข้าหลุดบ่ว่ากันพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะให้กำลังใจกันหลายๆพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ